สติกเกอร์ติดครัวกันน้ำมันกระเด็นบอกเลยว่าลายน่ารักมากค่ะทุกคนน้องราคาแค่หลักสิบเองนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการติดตั้งตัวสติกเกอร์ให้ดูกันนะตัวสติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นงานสติกเกอร์แบบแผ่นฟอยล์นะคะก็คือสามารถติดตั้งใกล้เตาได้เลยค่ะทุกคนรอบนี้เราก็จะมาทำการติดตั้งเป็นแบบผนังปูนฉาบเรียบทาสีนะคะคือความจริงแล้วอะค่ะตัวสติกเกอร์นะคะน้องจะเหมาะกับผนังกระเบื้องมากกว่าค่ะทุกคนแต่ว่ารอบนี้ก็จะมาลองติดดูก่อนว่าน้องจะติดทนติดแน่นหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็จะติดยาวไปจนถึงอ่างล้างจานเลยค่ะเพราะว่างานสติกเกอร์ตัวนี้เขากันน้ำได้นะคะวัสดุก็จะเป็น พี วี ซี นั่นเองทางร้านเขาจะแถมไม้รีดไปให้ค่ะแต่ในคลิปนะคะเราจะเอาผ้ามาทำการรีดติดตั้งค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันติดง่ายและก็เรียบเนียนกว่านั่นเองค่ะนี่เลยติดตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนสติกเกอร์ตัวนี้นะคะหน้ากว้างหกสิบเซนค่ะหนึ่งม้วนให้ความยาวสามเมตรคือเราได้มาในราคาแค่หลักสิบเท่านั้นสามารถติดตั้งใกล้เตาได้